สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ขอให้ลูกชายหายป่วยเถอะค่ะ ค่ะ เจี๊ยบก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ให้หมั่นนะคะ บริกรรมภาวนาสัมมาอะระหัง สัมมาอะระหัง สัมมาอะระหังนะคะ แล้วก็ขอให้น้อมส่งบุญเนี้ยนะคะ ให้เป็นท่อธารบุญค่ะ แล้วก็ให้ไปที่ลูกชายนะคะ โดยให้พระเดชพระคุณนะคะ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ ท่านครอบวิมานนะคะ อยู่ที่ตัวของลูกชายนะคะ ก็จะทำให้อาการดีขึ้นนะคะ โดยเขาเรียกว่าเป็นการคลุมบุญจากครูบาอาจารย์นะคะ ก็จะทำให้จากหนักเป็นเบาค่ะ จากเบาเป็นหาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับวาระของกรรม ของวิบากกรรมต่างๆนะคะ ที่มีผลในการส่งผลที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะ ทางที่ดีที่สุดนะคะ เราก็คือทำได้โดยการที่แผ่กระแสบุญให้ลูกชายนะคะ โดยให้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยให้มลายหายสูญเป็นอัศจรรย์ค่ะ ก็ขอให้อาการป่วยดีขึ้นนะคะ ให้ได้รับกระแสบุญนะคะ แล้วก็ขอให้บุญกุศลนะคะ จากตัวของเจี๊ยบนะคะ โดยขออาราธนาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสด และเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่ได้บริกรรมภาวนาสัมมาอะระหังนะคะ ขอให้เป็นท่อธารบุญไปช่วยนะคะ ก็ขอให้น้องนะคะ ลูกชาย ก็ขอให้อาการดีขึ้นนะคะ อย่างเป็นอัศจรรย์ค่ะ ขอให้บุญกุศลที่ได้ทำมานะคะ มาช่วยผ่อนแรงนะคะ ให้จากหนักเป็นเบา จากเบาเป็นหายนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ให้คุณแม่นะคะ หมั่นสะสมบุญกุศลค่ะ เพราะบุญเนี่ยนะคะ เป็นพลังงานบริสุทธิ์ การที่เรานะคะจะสู้กับสิ่งที่ไม่ดีนะคะ สู้กับวิบากกรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เราจะต้องสู้ด้วยกำลังของบุญกุศลเท่านั้นค่ะ ให้ทำใจให้ผ่องใสนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นเป็นอัศจรรย์ค่ะ สาธุ